พื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนกันต่อค่ะคุณผู้ชมได้มอบถุงยังชีพพระราชทานเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับราษฎรผู้ประสบอุทกภัยน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมมอบถุงยังชีพพระราชทานจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย ถุงและถุงยังชีพสำหรับพระภิกษุจำนวน เจ็ดสิบห้า ถุงเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับราษฎรผู้ประสบอุทกภัยน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนโดยมีนายเอกวิทย์มีเพียรผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นประธานในพิธีรับมอบพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านจิตอาสาและราษฎรบ้านป่าลานร่วมพิธีที่โรงเรียนบ้านป่าลานตำบลห้วยโป่งอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน
ทางนี้พสกนิกรชาวอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนจังหวัดแม่ฮ่องสอนต่างรู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงห่วงใยราษฎรผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้สำหรับสถานการณ์อุทกภัยน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มจากอิทธิพลของพายุฤดูร้อนคาจิกิเมื่อปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาก่อให้เกิดความเสียหายต่อชีวิตทรัพย์สินบ้านเรือนพื้นที่การเกษตรและสิ่งสาธารณประโยชน์ในพื้นที่ หก อำเภอ ยี่สิบเจ็ด ตำบล หนึ่งร้อยสิบ หมู่บ้านครับ ขณะนี้ก็อยู่ระหว่าง